นี่คือเสื้อยืดแคมเปญคนไทยรักบอลไทย โดยสมาคมฟุตบอลไทยในยุคของมาดามแป้ง ระดมทุนเพื่อชำระหนี้ที่สมาคมชุดก่อนสร้างไว้กว่า 360 ล้านบาท รวมดอกเบี้ยอีกมากมาย สำหรับตัวผมเนี่ย ผมพร้อมที่จะสมทบทุน 360 บาท โดยที่ไม่รับเสื้อตัวนี้ได้ไหม หลังจากที่สมาคมชุดก่อนโดยท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้สร้างหนี้ไว้กว่า 360 ล้านบวกบวกทางสมาคมชุดนี้ก็เลยออกแคมเปญคนไทยรักบอลไทยครับ โดยที่จะแบ่งเป็น 3 ส่วนเนี่ย มีการเปิดจำหน่ายเสื้อยืดแต่อันนี้ยังไม่ใช่ตัวจริงนะ <laughs> รวมถึงการรับบริจาค แล้วก็มีการระดมทุนต่างๆกับภาคเอกชน รวมถึงพันธมิตร มีการจัดกิจกรรมการกุศล เช่นคอนเสิร์ต ละครเวที หรือฟุตบอลกระชับมิตรต่างๆนะ ซึ่งนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแคมเปญ แต่พอได้เห็นลายเสื้อแล้ว คนไทยแทนที่จะระดมทุนก็มาระดมคอมเมนต์ ระดมคำวิจารณ์กันยับเลยนะ <laughs> เหมือนเสื้อแจกวันเกิดเมียอบต ชื่อชุมชนรักชื่อนายกอบต <laughs> งานบวชแถวบ้านทำแจกแม่ครัวเด็กเสิร์ฟยังดีกว่านี้ครับ โอ้แรง เหมือนเสื้อองค์กรทำแจกใส่วันเกษียณ คือเป็นเสื้อบอลก็ยังดีรู้สึกว่าได้ใช้ แต่แบบนี้คือมันง่างเกินไป 50 บาท เอาฟรีๆก็ได้ donate ก็ได้ แต่ไม่เอาเสื้อ <laughs> คิดเหมือนกันเลย ดูหน้านักบอลสิ <laughs> เซ็งกันใส่เสื้อเดินออกมาเซ็ง ซึ่งคอมเมนต์ก็ยังมีเยอะแยะเลยนะ ใช้เครื่องคิดเลขออกแบบหรือเปล่า ใช้ Word Art ทำหรือเปล่า ให้ฟรียังคิดเยอะเลย <laughs> ซึ่งมาดามแป้งก็ได้แก้ต่างครับว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของแคมเปญเฉยๆ เสื้อของจริงจะเปิดตัววันที่ 31 มีนาคมนี้ครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับแคมเปญนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ <laughs> ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ชอบลายนี้จริงๆแหละ ผมพอจะวาดรูปเป็นนิดหน่อยนะ ผมพอจะลองออกแบบมาให้ดูคร่าวๆได้ นี่เป็นไง คือคนไทยเนี่ยชอบความมินิมอลไม่ชอบลวดลายเยอะแยะนะ ดังนั้นเนี่ยผมเลยวาดมาให้แบบเป็นงาน craft เลย ผมให้ฟรีเลยครับ ถ้าสมาคมจะเอาไปใช้เนี่ยใช้ออกจำหน่ายได้เลย ผมไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น ผมต้องการจะช่วยบอลไทยนะครับ ใครชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ